มาทำหนังไก่ทอดกรอบกัน อันนี้ก็เป็นอกไก่นะคะ เราเอาแต่หนังนะคะ นำหนังมาหั่นเป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลย ได้หนังที่หั่นเป็นริ้วๆแบบนี้แล้วนะคะ ก็นำไปหมักกับผงรสดีนิดหน่อยค่ะ อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวเค็ม จากนั้นก็นำไปตากค่ะ ตากให้แห้งเลยนะคะ ตากออกมาก็จะหน้าตาแบบนี้ แล้วก็นำไปทอดในน้ำมันร้อนๆค่ะ ซูๆซ่าๆกรอบๆฟูๆเลยค่ะ สีทองหอมๆกรอบๆค่ะ น่ากินมากๆเลย หนังไก่ทอดกรอบ ได้เวลาหม่ำๆแล้ว กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ เป็นมื้อเช้าของเด็กตัวเล็ก กรอบกรวบเลย อร่อยมากๆ ถ้าใครมีไอเดียเก๋ๆก็นำไปคลุกกับผงปาปริก้านะคะ ผงหม่าล่าหรือว่าผงบาร์บีคิวก็ได้ จะจิ้มซอสก็ได้นะ แต่อันนี้เราหมักพอดีแล้ว เค็มๆนัวๆกินกับข้าวเหนียว เด็กบอกอร่อยมากเลย ทำง่ายๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะ หนังไก่กรอบๆ หนังไก่ทอดกรอบค่ะ